ครับผม ก็ ขอสวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวลมนะครับ ที่ ชื่นชอบ ในสายลมนะครับผม ก็ อ่าก็ห่างหายจากการทำคลิป ออกล่ากัน ไปสักระยะหนึ่งนะครับ เป็นระยะพักใหญ่เลยนะครับ ที่ไม่ได้ลงคลิปนะครับ ที่ไม่ได้ถ่ายคลิปลง กับการล่านะครับ ก็วันนี้มีโอกาสนะครับ ก็ได้เข้าป่ามา แบบ จัดแบบล่าเล็กๆนะครับ สำหรับ อ่า เอส เค ลูกตอกนะ ก็ วันนี้ก็มา กับตัวอันตราย หลายตัวนะครับ ก็จะมีหัวระเบิดนะ หัวระเบิดตัวนี้ จะเป็นสิบหกเกรนนะครับ น้ำหนักสิบหกเกรนนะครับสำหรับหัวระเบิดนะ วันนี้มาไม่เต็มตลับนะครับ ก็เอามาแค่ ล่าของวันนี้นะครับ หัวระเบิดจะ ทำไม่ค่อยทันนะครับผมสำหรับหัวระเบิดก็เลยได้มาแค่นี้นะครับ แล้วก็มากับอีก สองตัวนะครับ ก็เป็นสลัก ตัวนี้เป็นสลักอ่ายี่สิบจุดสองเกรนนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นหัวตัดนะ หัวตัด ใครเคยใช้งานก็จะน่าจะรู้ดีนะครับ หัวตัด การใช้งานดีไม่ดียังไงนะครับ ก็น่าจะรู้นะครับ ของ เอส เค ลูกตอก กับ ตัวสลักยี่สิบเกรนนี่ก็ มีช่วงที่ช่วงหนึ่งนะครับ ที่ทำออกมาไม่ทันเลยนะครับสำหรับตัวสลักยี่สิบเกรนนะครับ แล้วก็มีตัว สลักตัวนี้ครับ เป็นเบอร์สามนะครับ สลักเบอร์สามนะครับผม ตัวนี้เป็นเบอร์สามนะครับ ลักษณะลูกก็จะเป็นลักษณะนี้นะ ของเบอร์สามนะครับ เบอร์สามนี้ต้องต้องบอกอย่างนี้นะครับ อ่าวันนี้ ตลับนี้ เบอร์สามนะครับผม เบอร์สาม อ่าตลับนี้ตีกลับนะครับ ตีกลับนะครับสำหรับใครที่ อ่า อ่าต้องบอกอย่างนี้นะครับ ใครที่ไม่พร้อมที่จะอ่ารับของ นะครับ ไม่ต้องสั่งนะครับ ถ้ายังไม่อ่ายังไม่พร้อมที่จะรับของนะครับ อย่าสั่งนะครับผม เพราะว่าการ ส่งของเนี่ย มันมีค่าใช้จ่ายนะครับ นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อ่าค่าขนส่ง หรือว่าค่าเดินทางนะครับผมต้องมีต้องเสียเวลาการเดินทางไปส่งของให้ท่านนะครับแล้วก็ ท่าน ปฏิเสธ ในการ รับของนะครับ พอถึงวันรับของท่านไม่รับนะครับ ก็อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับไม่รู้สาเหตุว่าเป็นเพราะอะไรเพราะ ไม่ได้แจ้งทางผมมานะครับเพราะผมไลน์ไปถามท่านท่านไม่มีคำตอบไม่มีอะไรเลยครับ ก็ ต้องขอความเห็นใจนะครับสำหรับใครที่ สั่งของ หรือใครที่ยังไม่พร้อม ที่จะรับของก็ ยังไม่ต้องสั่งนะครับรอให้ตัวเองพร้อมจริงๆพร้อมที่จะรับในวันนู้นวันนี้ครับก็ค่อยสั่งนะครับผม ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้บ่อยๆ ทาง เอส เค ลูกตอก ก็น่าจะ อาจจะไม่มีการ เก็บปลายทางนะครับ ต่อไปนี้อาจจะไม่มีการเก็บเก็บ เก็บเงินปลายทางนะครับถ้าเกิดเป็นอย่างนี้บ่อยๆนะครับก็ มันมีค่าใช้จ่ายนะครับกับการขนส่งการค่านู่นค่านี่นะครับต้องต้อง มีความต้องเห็นใจนะครับเห็นใจคนส่งนะครับผม ต้องขอความเห็นใจนะครับ กับการขนส่งกับการเดินทางอย่างนี้ครับ มันมีค่าใช้จ่ายกันทั้งนั้นนะครับ ท่านจะเข้ามา ทักมาสั่งเล่นๆไม่ได้นะครับ ต้องต้องบอกงี้นะฮะ อ่าก็สำหรับเบอร์สามตัวนี้ใครเล่นเบอร์สามอยู่นะครับ เดิมๆทีเบอร์สามเนี่ย จะตกเม็ดละสองบาทนะครับผมจะ ส่งให้เม็ดละสองบาทนะครับตลับหนึ่ง นี่ห้าร้อยนัดนะครับ ห้าร้อย ผมก็แถมไปอีกยี่สิบลูกครับเป็นห้าร้อยยี่สิบลูกนะครับ เก้าร้อยบาทนะครับตลับนี้เก้าร้อยบาทนะครับสำหรับเบอร์สามนะ เบอร์สามนะครับ ตกเม็ดละสองบาทนะครับเบอร์สาม ก็ ตลับนี้ตลับเดียวนะครับ เป็นตลับเดียวนะครับที่ตีกลับ ตีกลับมาผมจะอ่าใครอยากใครเล่นเบอร์สามอยู่อยากดักได้ลูกสลักนะครับ ก็ทักเข้ามานะครับตัวนี้ ผมให้ที่หกร้อยบาทนะครับเป็นระบบโอนอย่างเดียวนะครับสำหรับใครที่ต้องการหรือว่าอยากได้เบอร์สามนะ ก็ ตลับนี้ผมให้หกร้อยบาทนะครับ เบอร์สามนะครับ เฉพาะเบอร์สามเฉพาะตลับนี้ตลับเดียวนะครับผมให้หกร้อยบาทนะ อ่าผมส่งให้หกร้อยบาทนะครับห้าร้อยนัดบวกอีกยี่สิบนัดนะครับ ตลับ หกร้อยบาทนะครับ เป็นของตีกลับนะครับแต่ ไม่มีเสียหายนะครับผม ผมอ่าเช็คมาแล้วนะครับ ไม่มีเสียหายนะครับสำหรับ เบอร์สามนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมให้ตลับละ หกร้อยบาทนะครับตลับนี้ ได้ตลับเดียวนะครับ เป็นตลับตีกลับนะครับ อ่าโอเคครับผม ก็ ต้องขอแจ้งอย่างนี้นะครับ ใครที่ อ่ายังไม่พร้อมก็อย่าเพิ่งสั่งนะครับ โอเคครับเดี๋ยว วันนี้ อ่าพูดถึงเรื่องเบอร์สองกันดีกว่านะ เบอร์สองวันนี้ผม จะเลือกตัวนี้นะครับเป็นตัวนี้นะครับเป็นตัวล่านะ หัวระเบิดนะครับ สิบหกเกรน ปะทะหนักกว่าสิบแปดเกรนหัวโดมแน่นอนครับใครที่เคยใช้งานก็น่าจะรู้ดีนะครับ ว่าตัวนี้ปะทะหนักขนาดไหนนะ เดี๋ยวเราไปล่ากันกับเจ้าตัวนี้เลยกับหัวระเบิดเลยครับ ไปกันไปครับไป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  เดี๋ยวลุยป่าลุยดงไปด้วยกันนะครับ หาจุดซุ่มก่อนนะ ต้องหาจุดซุ่มกันก่อนนะครับ ช่วงนี้ เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ บรรยากาศก็ ก็ เขียวขจีเหมือนเดิมนะครับ หน้าฝน ตอนนี้ก็จะเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับก็ทุกคนก็ อย่าลืม รักษาสุขภาพด้วยนะครับเพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับช่วงนี้ โอเค บรรยากาศก็ ต้นไม้ก็เขียวดีนะครับช่วงนี้ เพราะว่าเพิ่งจะหลุดฝนนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับป่า เล็กๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ป่าเล็กๆตัวนี้ ที่เรามาประจำเนี่ย จะมีตัวมีแต้มหรือเปล่านะครับวันนี้ นะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะ ไปครับไปไปไป เข้ามาซุ่มอีกจุดหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จุดซุ่มนะครับ ก็ไม่รู้จะมีตัวเข้าหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ยังไม่เจอตัวสักตัวนะครับ ก็อยู่ในจุดซุ่มนะ ก็เป็นต้นนู้นนะครับ เราจะนั่งซุ่มอยู่ใต้ ต้นนี้นะครับ ซุ่มไปที่ต้นนู้นนะครับ ระยะไม่ไกลนะครับยี่สิบแปดเมตรนะ ตัวนี้ ต้นนี้ยี่สิบแปดเมตรนะครับ เดี๋ยวเราจะซุ่มไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ จุดซุ่มเราก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ในระยะ เผาขนนะครับ ยี่สิบแปดเมตรนะครับ ก็ถือว่าระยะเผาขนนะครับระยะนี้เพราะว่าเราตั้งกล้องอ่าผมตั้งกล้องที่สามสิบห้าเมตรนะครับ ระยะนี้ระยะยี่สิบแปดมันก็ถือว่าเผาขนนะ เจอตัวไหนก็ น่าจะไม่พลาดนะครับสำหรับหัวระเบิด โอเคเดี๋ยวเราซุ่มไปเรื่อยๆนะครับ เราซุ่มไปเรื่อยๆนะ มีแต้มถ้าเจอแต้มเข้ามาหรือมีตัวเดี๋ยวผม จะ ถ่ายช็อตเด็ดๆให้ดูนะครับผม รอดูครับ วันนี้ไม่มีตัวนะครับก็ มาจัดกำแพงเล่นเหมือนเดิมนะครับ มานั่งรอประมาณสัก สองชั่วโมงกว่าแล้วนะครับยังไม่มีตัวนะ ก็มาจัดกำแพงเล่นเหมือนเดิมนะครับ กับหัวระเบิดนะครับรอบนี้ ระยะก็ระยะเดิมๆนะครับ สามสิบเมตรสามสิบสองเมตรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน สองนัดนะครับ นัดที่สองแล้วนะครับ เป็นนัดที่สามของหัวระเบิดนะครับ นัดที่สี่นะครับ ต่อนัดที่ห้านะครับ หัวระเบิด ห้านัดแล้วนะครับ ต่อไปก็นัดที่หกนะครับใครเคยใช้หัวระเบิดก็น่าจะรู้ดีนะครับกลุ่มจะได้ประมาณไหนนะครับ ระยะนี้นี่ ถ้าเจอตัวก็ ก่อไฟได้ไว้รอได้เลยนะครับก่อนที่จะเล็งเป้านะก่อไฟก่อนครับ รอเลย นะครับสำหรับหัวระเบิดนะครับกับการล่า อ่ะนัดที่หกเลยครับ เกาะกลุ่มดีมากนะครับ สำหรับหัวระเบิด ยังไม่แตกสักนัดนะครับหกนัด แทบร้อยรูนะครับ นัดที่เจ็ดนะครับ จุดเดิมนะครับ นัดที่แปดหลุดออกมาจากกลุ่มนิดนึงนะครับก็ไม่ถือว่าน่าเกลียดนะนิดเดียวนะ ระยะนี้หัวนกเขายังได้เลยครับ สำหรับหัวระเบิดนะครับ หมดแล้วนะครับสิบนัด ผมจะซูมให้ดูนะครับ ว่าจะอยู่ประมาณไหนนะกลุ่มตัวนี้นะครับ ผมจะซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ นี่นะครับ ส่วนของ หัวระเบิดนะ ไม่หลุดเลยนะครับ หัวระเบิด ก็จะได้กลุ่มประมาณนี้นะครับของหัวระเบิดสิบนัดนะครับ วันนี้ก็ ไม่มีตัวมีแต้มเหมือนเดิมนะครับก็ มาจัดกำแพงเล่นเหมือนเดิมนะ สำหรับใครที่ ชื่นชอบ เบอร์สองนะครับ หัวระเบิด ไม่ว่าจะเป็นหัวระเบิดนะครับ ก็นู่นนะครับตึกนู้นนะครับที่ยิงไปเมื่อกี้ก็ ระยะ ก็ ตึกเดิมนะครับที่เคยยิงไว้นะครับนู่นก็ ตัวหน้าต่าง ขวานะครับหน้าต่างขวาบนสุดนะครับจะเป็นจุดขาวๆอยู่นะครับ ที่มองเห็นเป็นจุดขาวๆนะครับ อาจจะมองไม่เห็นนะครับมันย้อนแสงนะ ตัวบนสุด ขวาบนสุดนะครับ ที่ยิงไปเมื่อกี้นะ สามสิบสองเมตรนะครับระยะนี้ หัวระเบิดเอาอยู่ครับ กลุ่มไม่แตกเลยนะครับสำหรับกลุ่ม โอเคครับใครสนใจก็ ทักไลน์กันเข้ามานะครับผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปทุกๆคลิปที่ผมทำนะครับก็ ใครใครสนใจก็ทักเข้ามาครับผม คลิปนี้ ไม่มีตัวมีแต้มนะครับก็ เอาอีกแล้วนะ ไม่มีตัวแล้วนะครับ ไม่รู้เงียบอะไรนักหนานะครับ เงียบมากนะ เดี๋ยวขอตัวกลับก่อนนะครับวันนี้ สงสัยจะ น่าจะหาเก็บ ตำลึงแถวนี้แล้วครับ ในป่านี่แหละ ไปลวกจิ้มน้ำพริกนะครับวันนี้ วันนี้กินน้ำพริกนะครับอ่ามังสวิรัตินะครับวันนี้ อ่าใครชื่นชอบคลิปนี้หรือว่าใคร ชอบคลิปแบบออกล่าออกอะไรก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของลูกตอกสายแข็ง ที่จะนำเอามาลงให้ท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ อ่าแล้วก็เป็นกำลังใจให้ลูกตอกสายแข็งได้ทำคลิปต่อๆไป ให้ท่านได้ดูกันนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด อ่า subscribe ไว้กดติดตามนะครับกด subscribe นะ อ่า แล้วก็ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของลูกตอกสายแข็งที่จะนำเอามาลงให้ท่านได้ดูนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ